อันนี้ก็เรือ ทีมฝีพายมาจากทางอากาศอำนวย เรือเจ้าแม่หงสวดี88นะครับอันนี้มาจากทางอากาศเช่นกัน เรือนางคำหยาด หนองสังนาแก แล้วก็เรือเทพสิงห์ขอนทองนะครับมาจากอากาศเช่นกัน นะครับก็ ขอให้ท่านเตรียมตัวนะครับสำหรับ 45 ฝีพายชายรุ่นใหญ่ แล้วก็ทีมสายซีนะครับเรือสาวสวยเมืองฟ้า อันนี้ก็ฝีพายจากท่าเชิงชุมเมืองสกลนครของเรานะครับ แล้วก็เรือเจ้าแม่คำไหล โอ้อันนี้มาไกลพี่น้องครับ มาจาก
เที่ยวแรกครับผมอยากให้ขึ้นไปได้แล้ว ตอนนี้คณะกรรมการฝ่าย ปล่อยกะ ทาอยู่ครับ เพราะนั้นก็เรียนเชิญครับชายใหญ่ครับ สายเอครับ เรือเป่าไทยเหนือจากอากาศอำนวยครับว่าจอมแจ้งนี่และก็เรือสาวสวยเมืองเวทภูนาแก้วเรือสาวสวยรมธีรา FRT จากโพตากนครพนมและก็เรือเจ้าแม่แก้วบัวหลวงวัดไตรภูมิอากาศครับ ครับขึ้นไปยังจุดปล่อยได้เลยครับตอนนี้คณะกรรมการ สู้มงสู้ฝ่ายพร้อมแล้วครับตอนนี้ ครับก็ ขอต้อนรับครับพ่อแม่น้อง ที่มาชม งานแข่งเรือนะครับของพี่น้องชาวจังหวัดสกลนครณที่ สนามหนองหารใกล้กับสระทองทองเขานี่นะครับเมื่อนี้เป็นเมื่อที่สองแล้ว เป็นการชิงถ้วยพระราชทาน ในประเภท สายใหญ่ครับ ส่วนหญิงเล็กก็น่าจะชิงถ้วยท่านผู้ว่าการกีฬาแห่งประเทศไทย นะครับลักษณะแบบนี้เพราะนั้นก็ เมื่อนี้ก็คือเก่าครับก็ขอความร่วมมือจากพ่อแม่น้องชาวเรือครับทำเวลาเนี่ยสักหน่อย ทราบข่าวว่า โมแน่เนาะอาจจะมีการถ่ายทอดสดคู่ชิงชนะเลิศ <laughs> แต่เพื่อถ่ายอยู่แล้วนะครับในชุดอื่นๆเพราะฉะนั้นก็ฝากพ่อแม่น้องเฮาครับ ซอยกันครับแนวใดมันมวนมันซื่นการเบิ่งของ พ่อแม่น้องที่มาเบิ่งมาชมมันสิต่อเนื่อง ก็อยู่ที่พี่น้องเฮาเศร้าเฮือนะครับที่จะซอยกัน ครับบ่แม่นว่าเที่ยวนึงปล่อยออกมาแล้วค่ะอีก30หรือ40นาทีแบบนี้มันก็โอ้ยขักปานใดเนาะ <laughs> สุดถือเป็นประเพณีหลายนะครับเพราะฉะนั้นเชื่อเหลือเกินว่าเมื่อนี้ครับส่วนใหญ่ก็ ระดับมืออาชีพครับทราบข่าวมาว่า ทีมพายระดับประเทศทีมชาติก็มาครับเมื่อนี้เพราะนั้นก็จักไผเป็นไผเพราะนั้นก็ฝากพ่อแม่น้องเฮา ที่อยากมาชมมาเบิ่งที่สนาม สระทองทองข้างสระทองทองอย่างนี้นะครับก็ยังมีเวลาหรือท่านที่ บริมากับฟังทั้งถ่ายทอดทั้งเครือข่ายต่างๆครับ เอาสนีก่อนเนาะท่าน ปัญญาเจ้าบาทนี่
ครับก็ ขอบคุณท่านอาจารย์ดนตรี นะครับ ครับพี่น้องเอ้ย ชาวเรือเอ้ยพร้อมแล้วก็ไปนะครับเด้อ ตอนนี้เวลาไม่ได้ ทาผู้ใดเด้อพี่น้องเด้อ ไปไปไปครับท่านผู้ชมกำลังหลั่งไหลเข้ามาวันนี้คาดว่าที่นั่งจะไม่มีคงเหลือแต่ที่ยืน ครับนะขอเชิญนะครับพี่น้องชาวเรือเอ้ย ไปเด้ออย่าบอกดูหลานวดน้ำมันเสร็จแล้วบอ นวดน้ำมันนวดน้ำมันนวดแล้วก็ไปที่จุดปล่อยเรือนะครับตอนนี้กรรมการโทรมา5 เทื่อแล้วพี่น้อง เมื่อได้สิมากันไป ว่าสันเวลาก็ เดินไปเรื่อยๆนะพี่น้องเอ้ยเวลาไม่ได้หยุดท่าเฮาเนี่ย ไปเด้อพี่น้องเด้อ ทีมเรือ เบาไทยเหนือ ยกไม้พายนะครับเบา ไทยเหนืออยู่ที่ไหนไปหรือยัง เบาไทยเหนือเอ้ยไปแล้วบอ สาวสวยเมืองเวทเด้ไปหรือยังมาจากพลแก้วไปแล้วบอ ยกไม้พายให้เห็นเป็นอุ่นตาอุ่นใจในเร็ว สาวเมืองเวท ไปแล้วบอไปแล้วบอไปครับพี่น้องโอ้ ตอนนี้ก็ รู้สึกว่าพี่น้องที่มาชมมาเชียร์ก็ กำลังมีความคึกคักนะครับอยากจะชมเหลือเกินวันนี้ ซึ่งเป็นวันสำคัญวันที่สอง ฉะนั้นพี่น้องครับชาวเรือครับ อย่าให้ไหนพี่น้องเขา ผิดหวังเด้อสำหรับวันนี้ แล้วก็ทีมสายบี45ฝีพายก็เตรียมไว้แล้วครับเตรียมเลย คันบ่บอกบ่เก้าผัดมิตรจีรีอยู่ผัดบ่ไปกัน สายบีเรือพิบูลชัยเทพวารีพรสุตตวนิช เด้อเที่ยวที่สองมื้อนี้เด้อ เรือเจ้าแม่หงสวดี88มาจากพี่น้องอากาศเตรียมไว้เตรียมไว้ อย่าให้ขาดตอน เรือ ตอนนี้อยู่ที่จุดปล่อยมองไปเห็นอยู่หนึ่งทีมเรือ อีก3ทีมไปไหน นะครับเราแข่งขัน เที่ยวละ4ลำเรือนะครับเอาไปให้เข้าใจตามนี้เด้อพี่น้องเด้อนวดน้ำมันแล้ว ลงแข้งลงขาลงกล้ามแขนเป็นที่เรียบร้อยก็ ไปสร้างบรรยากาศให้พี่น้องที่มาชมมาเชียร์ ในวันนี้นะครับไปพี่น้องไป อ้าวเดี๋ยวกรรมการก็โทรมาให้เวลาอีกพอเกิน5 นาทีมันจะยากอีก ไปเด้อครับเด้อวันนี้23เที่ยวใช่ไหมท่านองค์อาจ23เที่ยวเด้อพี่น้องเด้อ เมื่อวานนี้ก็11 นาฬิกานะครับ28เที่ยว แต่เวลานี้เวลาเท่านี้เมื่อวานนี้ก็ทีมเรือ หรือว่าทำการแข่งขันก็เหมือนจะเริ่มแล้วนะครับเมื่อวานนี้เวลาเท่านี้แหละนะครับ เอาจำเอาทีมเรือขอให้ท่านโชคดีที่กำลังฝึกซ้อมอยู่ตอนนี้เอา ไปถ้าพร้อมก็เชิญนะครับ ถ้ายังไม่พร้อมทางฝ่ายดีเจของเราก็เพิ่มเสียงกรมราชกุมารีในปีนี้ นะครับเอาไปเบาไทยเหนือเด้อพร้อมแล้วไปพี่น้องเขารออยู่ ท่านดีเจเอ้ยเบิ่งไม่ผมตัวนี้เนี่ยมันเป็นขาดขาดหายคือคนบ่ทันได้กินข้าวซิอิ่มนี่ล่ะ ไป แรก
บ่ได้ดิมาเหตุงานต้องได้กินก่อน ครับ ก็ทางทีมงานฝ่ายประชาสัมพันธ์ของเราฝ่ายบรรยายก็พยายามนะครับเรียกติดตามเรือนะครับ เที่ยวแรกเรายังไม่ได้ออกมาเลยครับ ตอนนี้ตามกำหนดการเราบอกว่า9 นาฬิกาครับตอนนี้ มันก็ไปพอสมควรแล้วครับเรียนเชิญครับเที่ยวแรก ถ้าเปิดหัวได้ครับเที่ยวต่อไปมันก็จะตามไปครับ เรียนเชิญครับ ครับเที่ยวแรกวันนี้นะครับ
ลงทดสอบทดสอบ ทดสอบ
เอาขึ้น ซอย
ให้สายครับ
ซอยซอย ซอยเสียงผมแน่ โอ้เครื่องเสียงดีมากครับสุดยอดดี
เอาสัมวันนี้เด้อ
ครับเครื่องเสียงครับ
โอ้ได้การได้การ
คือเป็นตาลอกเพลงใช่ไหมครับ ต่อไปครับ เบาไทยเหนือครับให้อากาศ ให้ทราบโดยเฉพาะเขาเมา นะครับ แนวอื่นให้มันเร็ว นะครับไปครับ คุณ จอมบึงผู้จัดการทีมครับคุณเจือ ครับไปครับ
จุดตัดสินจุดปล่อยว2
ครับเชิญครับตอนนี้กรรมการฝ่ายจุดปล่อย มองไปที่จุดปล่อยน่าจะมีเรืออยู่แค่2 ลำครับตอนนี้เรียนเชิญครับเรือที่ท่านได้ทำหน้าที่วันนี้เชื่อเหลือเกินว่าท่านคงเตรียมความพร้อมมาอย่างเต็มที่ นะครับโดยเฉพาะประเภททั้งสองประเภทครับทั้งหญิงเล็กและก็ชายใหญ่ซึ่งวันนี้เปิดหัวด้วยชายใหญ่สายเอครับ ร่องน้ำที่1เรือบ่าวไทยเหนือจากวัดจอมแจ้งอากาศอำนวยครับ ร่องน้ำที่2เรือสาวสวยเมืองเวชจากโพนาแก้วร่องน้ำที่3เรือสาวสวยรมธีลา FRT จากโพตากนครพนมและร่องน้ำที่4ครับเจ้าแม่แก้วภูหลวงจากวัดไตรภูมิอากาศอำนวยครับเชิญครับไปที่จุดปล่อย แล้วก็เที่ยวที่2ที่3ก็เตรียมความพร้อมไว้เลยนะครับถ้าขึ้นไปยังจุดปล่อยได้ก็ไปได้เลยนะครับ ตอนนี้ท่านผู้ชมผู้ให้กำลังใจเรา ดูแล้วก็ค่อนข้างที่จะเยอะครับวันนี้เพราะว่าเป็นวันสุดท้ายสำหรับการแข่งขันเรือ ยาวประเพณีชิงถ้วยพระราชทานสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา พระคณิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีครับ วันนี้ เชิญนะครับ ลูกที่3เรือสาวสวยโรงกีฬา RFD ไปยังครับ ไปยังครับ มาไกลอากาศอำนวยฮอดสกลนครนี่
พี่ <laughs> บอกมือบอกมือ
56 กิโลครับ
ครับผมหน่วยรักษาความปลอดภัยสุดยอด
ครับเชิญครับ
ครับความปลอดภัยครับ
ขอแสดงความดีใจกับการแข่งขันเรือในปีนี้นะครับ ปีพุทธศักราช 2566 ชาวเรือของเรายังรักษาประเพณีการไปแข่งขันเรือช้าครับ
นี่นะครับผมหน่วยรักษาความปลอดภัยนะครับผม
ก็ขอให้ท่านประสบโชคดีนะครับ ให้รักษาความช้าในนี้ไว้ตลอดเด้อได้ก็ได้เด้อ อยู่จะคัดจะคาไปในไหนซ่ากว่านี้อีกก็สิเป็นการดีมาก ต่อไปนี้สิหาถ้วยรางวัลมาให้ เมื่อลำใดไปซ่ากว่าหมู่กิโลกว่าหมู่สิได้รับรางวัล ให้รักษาไว้ประเพณีอันนี้ก็ได้ เอาดีมากครับขอบคุณหลายๆมาตุ้มมาโฮมเอาเดี๋ยว
ทดสอบ
สนามแข่งเรือน้ำนิ่งสกลนครเป็นสนามที่งามที่สุดในประเทศไทย พี่น้องคนสกลนครมาเบิ่งการแข่งเรือที่นี่พี่น้องก็บอกข่าวต่อๆไป ว่าสนามแข่งเรือในเมืองสกลนครนี่ดีที่สุดในประเทศไทยอันนี้ก็มีผู้ใดคือ เรือช่วงมาแข่งมาเสงกันกับลายที่สุดในประเทศ ไทยอันนี้ก็มีผู้ใดคือ อันใดก็ว่าดีบัดอันใดก็ได้ผู้ใดว่าผู้ดีก็จะไปคุยน้องหัวเขา นอกจากเมืองเฮาเนี่ยลำไรอย่างนี้ดีบัดส่วนสุเนียวจะเบื่อผมเอาเสือ ขอบคุณหลายๆทางทีมงานสุดยอดเลยครับหน่วย เกี่ยวกับเรื่องการแบ่งเรือแข่งขัน กรรมการแข่งขันอาจารย์สุทธิพงศ์วุฒิสุพงศ์
อ่า
อาจารย์วัฒนาสุวรรณคุณ คุณ
ขอประสานหัวหน้า ผู้อำนวยการ จัดการแข่งขันที่อยู่ใกล้ๆหน่อย
สมัยตะกี้นั่นเขาเอา3 คน2 เขตเขตละ3 คน คือเราอีกเลยคือเราอะไป2 คน สองสมัยมาที่สี่ตลอดเขาเอา3 คนโอ้ยมาสูนกับอาจารย์กันวะมาตัวเอาข้างนอกอาจารย์วะ
เกลือเขาไปแจกเลยได้เกลือก็ได้
บัตรสวผัดบ่ได้ไปหาเสียงที่ซักติดตลอดรอบไปผัดได้สองเทื่อเป็นตั้งเงิน โอ้
เดือนแรกก็ได้5 เดือน เพิ่นก็ห้าวคอลงมาช้านักก็ได้
ลงสวบริเสียจักบาทลงสสผัดเบิดนา3 ทุ่ม เย็ดแต่งแสง
เบิดเกลือลายกับเมาแต่แท้จังหวะ เอาไปเอือบพี่เอือบน้องครับเอ้ยตอนนั้นหอยเชอรี่มันหลายผมก็ได้เกลือเม็ดมา ผมบอกอยู่ผมจะได้เกลือเม็ดไปเอาเด้อท้ายรถผมมันเกลือเม็ดเอาไปฆ่าหอยเชอรี่วิธีฆ่าก็บ่ยากเกลือในน้ำเกลือมันหอยเชอรี่ก็เอานี่นะเอาเกลือเม็ดยัดใส่ปากมันนั่นที่ปากมันออกเอาเกลือยัดใส่ตายเลย หอยน้อยละใส่เม็ดหนึ่งตายหอยน้อยใส่เม็ดหนึ่งตาย หอยน้อยใส่หนึ่งหอยตึงใส่สองหอยมองใส่สาม หอยงามใส่สี่ หอยเป็นวีก็ใส่ห้าตายเลยครับหอยอ้าใส่หก หอยดกใส่เจ็ดหอยเป็นเม็ดใส่แปด หอยแฝดใส่เก้าหอยเท่าบ่ต้องใส่หัวมันเกลือตายเอง บัดถึบเลยเกลือผมครับ หักชุดก็บ่ได้คะแนนโอ้ยเลยยังสลบด้วยน้องว่ะ โอ้ย ยังสิบาทเดียว บ้านจอมแจ้งให้กำลังใจนะครับพี่น้องบ้านจอมแจ้งครับคำไหลน้อยพรสวรรค์บ้านจอมแจ้งขอให้ท่านประสบโชคดีนะพี่น้องบ้านจอมแจ้งเด้อหักแพงแบ่งปันกันคือเข้าผมมาว่าไปอย่างสั้นละบ้านแจ้งบ้านจอมแจ้งอะไรเห็นพี่น้องพายเงินลงมุกความประสบแล้วผมสะอ่อนนำ มาแพ้ชนะยาหัวมันแล้วเขามาเอาความสมัครสมานสามัคคีเขามาเอาพี่เอาน้องมารักษาวัฒนธรรมแห่งสายน้ำมานี่ไว้คงอยู่คู่เมืองสกลนครต่อไปนี่ละหักแพงกันขอให้ภาพรวมลืมกันละ เอาดีงาม อัน อินเอ้ยเนี่ยก็ได้ผมว่าเสียงเลิศเลย
ครับผม
เสียงยังดีอยู่โต
ใช่ครับนำหาเมื่อคืนอาจารย์
โทษไหนจังหวะ นี่ละมูลมังเข้าสกุลเฮาเข้าพ่อเข้าแม่ม้วนกันหลายแท้ๆโบราณเข้าเข้ามาเป่าแค้นใจพญา หาคุยสาวลงควง ให้ใส่ดวงอีเกิ้งอยู่ถึงผ้าให้ช่องแสงเดี๋ยวนี้เราไปมีหนังสือพวกหนังสือเพิ่มอีกครับที่อยู่ครับคนรุ่นใหม่นี่นะ คนรุ่นที่เข้าตะกี้รุ่นนายดำเกิ้งนั่นโย่ ที่เลือกอยู่ไหนเอาดีมากครับ ผู้ชายผู้สาวบ้านจอมแจ้งเอ้ยผู้สาวบ้านจอมแจ้งเอ้ยเจ้าผู้ซอยไว้นะปาตองแท้ๆนายดำเกิ้งจะแนบห่วงห้องบุญอ้ายกันบ่มีเสียนี่กระไดโทษเสียง กรมสาขาสกลนครอาจารย์สมศักดิ์แก้วอุ่นเรืองอาจารย์พนมศักดิ์ยะไวร้อยตรีวรวิทย์สุวรรณชัยรบและคุณดำรงพลอาวงศ์ครับฟังการประกาศอย่างเป็นทางการครับ
ผลการแข่งขันชายรุ่นใหญ่ 45 ฝีพาย สาย A เที่ยวที่ 1 เข้าเส้นชัยลำดับที่ 1 ลูที่ 3 เรือสาวสวยรมพิรา FRT ทำเวลา 1 นาที 41 วินาที เข้าเส้นชัยลำดับที่ 2 ลูที่ 4 เรือเจ้าแม่แก้วภูหลวงทำเวลา 1 นาที 48 วินาที เข้าเส้นชัยลำดับที่ 3 ลูที่ 2 เรือสาวสวยเมืองเวททำเวลา 1 นาที 53 วินาที เข้าเส้นชัยลำดับที่ 4 ลูที่ 1 เรือบ่าวไทยเหนือทำเวลา 2 นาที 6 วินาที
ขอบคุณมากๆครับผู้ประกาศเสียงหวานแหววคุณครูบาอาจารย์ของโรงเรียนในสังกัดเทศบาลนครสกลนคร ขอบคุณมากครับอาจารย์สุทธิพงศ์วุฒิสุพงศ์ ฝ่าย โปรแกรมการแข่งขัน คุณวัฒนาสุวรรณคุณ คุณเจนเชิงสารจิต คุณอภิวัฒน์ พุทธิพิสัย คุณเดชิน บุญยยุติ บุญยยุทธ นางสาวสุพรรณิกาสิริสารนางสาวสุวกุลภูคำ นะ ขอบคุณมากๆครับ นี่ละคนนครเฮามองแข่งขันเงาสุดยอดครับถึงฤดูกาลนี้ต้องมา
ครับเที่ยวต่อไปครับเชิญครับ ชายใหญ่สายดีครับ ล่องน้ำที่หนึ่งเรือพิบูลชัยเทพวารีพรสุขมณิครับ โรงพยาบาลอากาศอำนวยส่งเข้าแข่งขันครับ ร่องน้ำที่สองเรือเจ้าแม่หงสวดี88วัดกลางแก้ว